สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีไซน์จะไปซื้ออะไรคะเนี่ย
ไปซื้อกับข้าวกับน้องไซไหม
นี่ โอ้โหเอาสายไหมไปด้วยนะทุกคนสายไหมนั่งมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกนะคะ นั่งหน้าตะกร้าครั้งแรก
ครั้งสอง
ครั้งสองแล้วเหรอ นี่แต่ว่าเรามัดเชือกไว้ตรงนี้เนาะกันสายไหมกระโดดลงใช่ไหม ไปพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปกันเลย
กันเลยวันวันวัน
<laughs> ไปนั่งลง
หาย
ไปแล้ว สายไหมมองข้างหน้าโน่น มองทาง นั่งอยู่นิ่งๆ นั่งเฉยๆ
แม่กุ้งกลัวเสร็จกระโดดนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
ไม่ไม่เอาที่หนูลงเออนะลูกไม้ห้ามกระโดดเออนั่งนิ่งๆ <laughs> ใกล้จะถึงร้านแล้ว ไปไหมนั่งเฉยๆนะ
ถึงแล้ว เย่ถึงแล้วตรงข้างหน้านู่นนะคะทุกคน โอเคถึงแล้ว เย่
ถึงแล้วไปไปดูซิมีไอติมอะไรบ้าง <laughs> โอ
ทำไมอ้ยากกินอะไรคะ
มีโค้กด้วยนี่ อันนี้ใช่ผลไม้ไหมมีผลไม้ด้วยเนี่ย
ใช่ หนูกินอันนั้นแหละพี่เกลก็กินอันนี้
อันนี้อะไรช็อกโกแลตเม็ดเม็ดเฮ้ยมีส้ม มีอัปเตอร์ปูดมีเยอะแยะเลยอะเลือกค่ะ
ใช่ไหมอยากกินอะไรลูก
<laughs>
กินอะไรคะ
ใส่ไหมเลือกใส่ไหมจะเอาไหน
แม่
เลือกเลย พี่เอาไหนใส่ไหมเอาไหน
เอาโค้กกับอันนี้
แตงโมก็มีนะแตงโม
ทำไมเอาอันไหนมันชอบกอดหนู
แตงโมโอวัลตินมีเยอะแยะเลยเนี่ย
มันกอดหนูแน่นเลย
แตงโมโอวัลตินเนี่ย
มันกอดหนูแน่นเลย
มีกล้วยด้วย กลัวดิเมื่อกี้กลัวตกมั้ง หาเลือกไอติมกัน ไปได้แล้วไอติม ไปเดี๋ยวไปซื้อข้าวต่อเนาะ ไหนดูซิได้แล้วนะคะโอ้โหนี่ได้ไอติมมาแล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวไปซื้อข้าวต่อเลย
ได้